หนึ่งตัวครับไม่ได้กดคลิปอ่ะไม่ได้กดวิดีโอเนาะ เป็นไงครับตัวหมานมานครับ ตัวแรกของวัน ตามต่อไปครับ ขอกลับสวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกๆคน วันนี้ลุงคำก่อปะ พ่อแม่พี่น้องมาจอมป่าให้แล้วครับผม ให้ติดตามต่อไปครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ โอเค สวยงาม แล้วครับโดนแล้วน้องบัส มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มีไซส์มีไซส์
ไม่รู้เป็นปลาอะไรไปดูสิ
เคล่างด้วยว่ะยัดดักเหรอวะ
เดี๋ยวสิ
เจอเจอ
เยอะเยอะโอ้ไปเสร็จแล้วปล่อยแล้วครับ
โอ้ อ่า
ไม่ได้หันหน้ามาแล้วครับผมไปแล้วครับ มาแล้วครับผม เป็นตัวอะไรไม่รู้มาแล้ว
เยอะกันนะนี่ หลามา
เต็มปากแล้วเว้ย
หลามา
โอ้ถักซูมิเก thank you มาแล้วครับผมตัวที่สองของวัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองรอบสามรอบมาตอนนี้นะรู้สึกว่าดิ้นอยู่ นี่นะครับ โอ้เปิ้งไปไหนแล้วน้องเฮ้ย
เต็มปากเลยอ่ะ
เต็มปากเต็มปากเต็มคอเลย โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้วครับ
โอ้มันมีย้ายกับเบิร์ด
นี่นะครับผม
ตัวโค้งเพลงด้วยว่ะเรือน่ะ
นี่นะครับ
ต้องยองต้องยองด้วย
มีซ้ายครับผมมีซ้าย โอเคมีซ้ายครับสโลว์ได้ยังมั้ง
โอ้ได้อยู่
เนาะ โอเค มาแล้วครับผม ผลงานของวันนี้ ตัวที่สองตามมาติดๆหลุดไปหนึ่งตัว โอ้หันคนละมาแล้วมาแล้ว หันมาหันคนเฮ้ย
หันคนหันคน
ครับ มันเป็นตัวอะไรยัง แก้มือใหม่ละ นี่ไงมาแล้ว
ดังตึกเลยอะดังตึกเลยอะเกีย
มาแล้ว
ทำอะมึง
พักผ่อนพักผ่อนนี่ก่อน โอ้ my god
นะฮะ
น่ารักษาเลยว่ะ ตัวที่สามแล้วครับ วันนี้ ไปฤดูแล้วครับผมปลาบอกให้กินเบ็ดฮือละ เมื่อจะได้ตัว ใช้เหยื่ออะไร เวสตินเหรอ
ซาเวตเกีย
สวีเกีย สวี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 เกีย เต็มปากเลยได้
นี่ กิ
ถ้าเอาเหมือนงับไว้ก็รุดแล้วเนาะ
นั่นเนาะ
มันจะคอจะติดไหนเนาะ
ติดติงเงือกไป
โอเค จัดไป มาแล้วครับ มาแล้วครับผม
นี่เบอร์เดียวกันเลยนี่วะ ไงกับผมหน่อย โด
นี่ครับผมโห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  สู่คอยไปใกล้กันนะ ใกล้กันนะ มันจะออก มาแล้วครับผมตัวที่สี่ครับผม หัวนะครับ เยี่ย ตัวหนึ่งครับผม ตัวที่สองของน้องบัสครับ คือตัวอะไร นี่ครับผม นี่นี่ นี่ นี่มาหาพวกแล้วครับโอ้ย หลุดพอดี นี่ฮะอาปากวบเลยครับ
ตัวน้อยก็บอกว่า
ไส้กับไส้กับกองสวยไป ตัวที่สี่ครับ
กูจะปล่อยมันเนี่ยใจเย็นๆนะ
นี่ครับตัวที่สี่มาแล้วครับผมปลาครับผม ตัวน้อยครับผม ไปแล้วครับ จนกับเนี่ยก็ ฮะ
รถพอดีอะ
ไปหาตัวเองมาหากันกี่โอ้โหดิ
จ้ะ
ไปจอดท่านเหรอ ไปแล้วครับผมปล่อยไปแล้วครับ กำลังม่วนเลยครับผมมันมือละ แรงแล้วครับผม กี่โมงแล้วนี่
บ่ายโมงป่ายมาเลย
บ่ายโมงไป เริ่มเอาแล้วครับ ได้กับโมงเดียวนะครับป่า
ใช่ได้ไปโมงอื่น
<laughs>
อยู่โมงเดียวน่ะ
ตีนี่ตายตัวครับ มายังได้ก็ยังนึ่งละป่านึกมีอันนี้นะ ป่าน้อยเต้นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหรอ สวนละเนาะเนี่ยสวนละ ตั้งลุ่มไม่มีปัญหาละสงครามละ
เกิดวอลแล้ว
อืม กลัวมันรุดอะสายมันตึงอะ <laughs> มาแล้วครับผม เชียว
เล็กน่ารักจังเลย
ตัวที่ห้ามาแล้วครับผม <laughs> มันน่าฮักกันนะครับผมนี่ครับ น่าฮักนักจังเนี่ยนะเอาละฮะแต่น้อยเดียวอ่ะ บายสู่เขา พลิกไปอยู่ที่เดิม เอ้ย โอ้ เมียกะสู่ เข้ากันตาจ้ะ โอ้น้องเอ๋ย มันเข้า
นะคะ
เข้ากันตาแล้วเปล่าวะ หืม คลิปนี้กับเอามาเลย สู่เขานี่ก็
นั่นเนาะ
อ้าว อ๋อ แก่นตาบอดกับว่าน้อง นี่หื้อน่ะฮะ
อืม
ปล่อยได้ป่ะ
ไปอ่ะ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยโหดตัว
มันตื่นตัวไง
ปล่อยไก่ตัว หมุนให้ก็ได้
หมู หมูกล้องติดก่อนนี่ เอาเลย
ติดติดติดสักคำหรอ
มันติดติดมั้ง
เออ
มาแล้วครับผม
จัดใหม่จัดใหม่
ตัวที่ห้าตัวที่หก ตัวที่หกครับผม ป๊อปป๊อกอ่ะน้องเหรอ
อืม
อ่า
ง่ายเลยของผม
ตัวที่หก ตัวที่หกแล้วครับผม หกแต้มละ โอเคสวยหรูอารูอัลลา เต็มปากเต็มคอครับผม ทะลุหูดังเลยนี่ครับ
ตัวน้อย น้อยขนาด
ตัวไม่น้อยนะ
ก็ได้อยู่นะ
ตัวกำลังสวยนะเนี่ย
หมอกขึ้นจานอ่ะเนาะ
เนาะ นี่เนี่ยสวยงาม โอ้
มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ตัวที่สามแล้วครับ สำหรับน้องบัต
มาน้อยๆแต่มานะ
อืมแต้มที่สามแล้วครับ ได้ครับผมครับผม แต้มที่สี่แล้วครับน้องบัตมาแล้วแต้มที่สี่ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้น
แต่นั่นเนาะ
ขึ้นมาขึ้นโอ้
โอ้
ป่าสายปล่อยครับผมนี่ สายปล่อยครับ สายปล่อยครับผม
เนาะ
เอาไว้ใหญ่มันหน้าครับผมป่าน้อยหวาวครับ
น้อยนี่ดีไม่ดีไม่เอา น้ำตัวใหญ่นี่พ่อ
ปล่อยให้สู่ธรรมชาติ นั่น ดู
บ๊ายบาย
ดู ดูดู ไปเลยอ่ะ
ตื่นอยู่
ไปเลยอ่ะ มาแล้วครับผม ตัวที่เจ็ดแต้มที่เจ็ดมายัง ขึ้นขึ้น อีตัวน้อยมาก้างานนี่
หมอต้องย่องแบบ
อืมเนาะ มาอย่างโวยแล้วครับผม นี่ ตัวน้อยนิดเดียว เอาไม่เอานะครับมาปล่อยนะครับ สงสารมัน จับ นี่ เต็มปากเลยครับ เต็มปากเต็มคอเลยเด้อ เฮ้ย นี่ครับปล่อยปล่อยปล่อย
มันตื่นมันอะไรตัว
นี่
แล้วเมื่อกี้
เอาแล้วเหรอ มาเป็นหมู่แล้วนี่ กำลังเข้าครับผมปลาเข้า
ล่ากำลังล่า ถึงกี่โมงป่า
กี่โมงเนี่ย
สี่โมง
ฮะ สี่โมงแล้วเหรอ
ไวอ่ะ
เห็นสามชั่วโมงก่อนให้ได้ปิกอีกอะ มืดพอดีอีกอะ
สองทุ่มอ่ะ
สองทุ่มเนาะ
เดินลงสองทุ่มอ่ะ มันเป็นยังไฟฉายพ่อมั้เนี่ย
เอาหน้าดินมาให้ เอ๊ะตัวน้อยตอนนั้นมันตัวใหญ่ไม่ไหนวะ
ตัวนั่นไงผมอยู่ไก่มันน้อยก็
อืมตอนตัวน้อยตัวน้อยซ่อนวะ
ตัวแรกผมใหญ่ใหญ่
เลย
ตัวแรกผมอะจะรุดไปอะตัวหน้าใหญ่อยู่
อ่าฮะ
ยิ้มสองโลด้วยอะ ตัวนั้นใกล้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 ปีนั่นแหละ
อ่าฮะ ตัวที่ห้ามาแล้วครับ น้องบัส มิสเตอร์บัส มา
มันจะมีไส้หน่อยนะตัวนี้ นี่เดี๋ยวเปิดนี่ด้วย
มาแล้วครับ มาละ ลังๆละ เย้ เย้ มาแบบตุบตับตุบตับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ปล่อยมันใส่กับเต่าเก่า
เนาะ ใส่ปล่อย
มองหมอกกันนะ
ใส่ปล่อยเด้อ
นักลำไปขี้ข้านง่าย
เออ เนี่ยครับผม ปลากินได้เขาก็เอาไปกินครับ
นี่ก็กินได้นะจะว่าไปได้นะ
เออนี่ก็กินได้ครับ มาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นจะปล่อยอยู่
อืม เมาน้ำอยู่ เมาคอเบ็ดกะ ไปละ
ไปเถอะ ไปสู บ๊ายบาย
เฮ้ดูว่า
Thanks for coming.
ปล่อย โอ้ยมาแล้วว่ะ มาแต่ปลาเขาปลาเราไม่มา เอาแล้วว่าอายายายเยยเยย เต็มปากเลยนะ
ให้ดู
ให้ดู มอเตอร์มือครับมอเตอร์มือ <laughs> มอเตอร์ไกด์ผมมีด้วยนะครับ อยู่ในหานอยู่ มอเตอร์มือไปก่อน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตัวน้อย
อืม
บอกบอกได้หมดนะ
มาอมขอมิดกันกี่ได้ มันจะได้
โดนมันโดนเลยพี่กี้
มันร้อนมา
เหมือนจะมาโดนนะ
แต่สายวิ่งอยู่นะเห็นสายวิ่งอยู่นี่
นะ
เออ สายวิ่งอยู่นะ
ติ๊ก มันหน
ที่เก่าอยู่ที่เก่าอยู่ที่เก่า
ลองทาง เอาอยู่เว้ยเอาปีหางหายแล้ว
<laughs>
ในกัดหางกูแล้วกัดตัวไปเถอะ
นี่
เอาแต่ เฮ้ย
โดนยัง โดนแล้วนี่หว่า โดนแล้วนี่หว่า มาแล้วครับ <laughs> กระสังไปกระสังไป
ต้องก็ได้เลย
นะ อ่ะ
กิปเปิดมั้ย ขาวกว่าช่างมันได้
นี่นี่มันมืออยู่เว้ย
โอ้ ลูกมากันนะลูกกันนะ
ลูกเหรอ
เรียบร้อยไปเลย
นี่ครับผมเอสปีชีส์กะ เอเลี่ยนกะ
อืม เอาใจเย็นกันสู
ว้าวไม่น้อยนะ
จะใส่ใช้ได้เลยเนี่ย
ตัว ตัวไม่น้อยนะ ตัวไม่น้อยนะครับ
นะครับ เหยื่ออะไรว่าเหยื่อพริมเหรอ เหยื่อเมืองไทยครับผม แมงแดกหางไว้แล้วรอบหนึ่ง
สัว
ใช้ได้นะครับไซส์
ใส่จะได้อยู่
โอ้แบบนี้น้ำหนักอะพอละ กิโลมา
ไหนดูสิกิโลไปไหน สองโลน่าได้มั้ง
คิดว่า
สองโลได้อยู่แหละ
สึกเมื่อยแขนอยู่
ตัวเก้สี่จะเบิดจะใหญ่เนาะ
อืม
ตัวตีนเข้ามาใหญ่อะไรเหรอ ดูสิ
สองโล
สองโลพอดีครับสองโลสาม เกือบเกือบขีดก่อนเหรอ
อืมเป็นชะโดบ้านเฮาใส่นี่ก็ห้าโลเหมือนกันนะ
อืม
ไปบ๊ายบาย
เมาเมาเมา เมาเมา สวยงามตามธรรมชาติ เวลาแมลงของสวีเดน เลิก เลิกจอมเบ็ดก็ไม่ได้เด้อมืดเด้อ โอ้
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาเตือ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการในรอบครับผม หลังจากที่ตะว่าฮอก็ไปสอบป่ามานะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดของลุงคำนะครับก็เลยไปสอบป่า มาทำเมนูให้ เอฟ ซี พอนะครับผม ชาว YouTube นะครับ มาก็ได้หลายตัวอยู่นะครับผม ตัวน้อยก็ปล่อยไปครับ ตัวใหญ่เราเก็บมาครับผม มันจะให้ได้อยู่มันประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเอ้ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้า เซนติเมตรครับผมขึ้นนะครับผมเอามาได้ครับถ้าน้อยกว่าท่านเปิ้ลหมอฮื้อ เปิ้ลหมอฮื้อเอามาครับผม ปลานี่ก็เป็นปลา แพร่พันธุ์ยากน้อยครับผมแพร่พันธุ์ยากน้อยเพราะว่าเขาจะอนุรักษ์ไว้ตัวครับเรื่องเรื่องนะครับ ก็เลยจำกัดน้อยครับผมเอามาได้ก็บ่เกิน สามถึงสี่ ตัวนี้ครับผมต่อคนครับ แต่ปลาอย่างอื่นมาได้หมดครับผม แต่ปลานี่นะครับ เพราะว่าเป็นปลาปลาเยอะนะครับเป็นปลาที่ เนื้อก็ดีน้อยครับผมคุณภาพดีน้อยครับก็ถือว่าปลาที่แพงที่สุด บรรดาน้ำจืดครับผมของประเทศสวีเดนนี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับอ่าวันนี้ลุงคำจะ แปลงเมนูอย่างฮื้อพอนะครับผมไปเลยครับผม นะครับผมนี่ครับหน้าตาปลาตะวะครับ สดๆเลยครับ มาครับผม ชำแหละเรียบร้อยครับผม อ่าอันนี้ตัวนี้ลุงคำว่าจะไปแปลงในก้อนนี้ ปลาทอด ซอส บะขามครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นฟิเลครับเป็นจิ้นครับ แล่หมดแล้วนะครับ นี่ครับ จิ้นขาวจ้วครับผมจิ้นขาวครับนี่ครับ ลุงคำว่าจะไปแปลงปลาส้มนะครับผมนี่ครับ ใส่ตึงกระดูกตึงหนังนะครับ ปลาส้มนะครับผม ตอนนี้อากาศที่ประเทศสวีเดนที่ผมอยู่นะครับ เริ่มด้วยสิบห้าองศาขึ้นครับถึงเช้าครับ จะไล่ประมาณนี้ครับ สิบห้าถึงเช้านะครับ มันก็เป็นช่วงที่ ปลายหน้าร้อนแล้วครับผมมันจะหมดหน้าร้อนแล้วครับ พวก semester แล้วเพราะว่า holiday ก็เริ่มปิกเข้ามาอากาศแล้วครับผม อากาศที่นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ร้อนแต่กับร้อนครับ เช้าไปเต็มที่แล้วครับแล้วก็เช้าห้าครับผม ตั้งน้ำมันห่อนใส่ปลาครับ ทอด ปลาทอดนะครับนี่ครับ น้ำมันห่อนแล้วครับนี่ครับใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันก็ร่วงๆเลยครับใส่ลงไปเลย ให้มันหน่อย รอไปสุกครับผม นี่ครับผมทอดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาน้ำซอสมาราดครับผม เดี๋ยวลุงคำจะทอดไอ้ ใบโหระพาใบมะกรูดกับพริกแห้งครับ โรยหน้าด้วยนะครับผม พอดีน้ำซอสเราก็มีแล้วนะครับแปลงไว้แล้วนะครับน้ำซอสเรา ซอสเอ่อนี่ก่อนนะ ซอสมะขามนะครับอันนี้เอาสูตรเผ็ดนะครับผม ความจะตำแล้วก็ กระเทียมกับพริกแต้นะครับใส่นะครับ แล้วพริกแต้ใส่นะครับ ตำนี่แล้วก็ราดไปนะครับเพื่อความเผ็ดนะครับผม ใส่พริกป่นให้น้อยครับ นี่ครับทอดไปเลยครับ เอ้า ระวังนะครับผม น้ำมันก็ได้นะครับใบมะกรูดนี่ดิบครับกับใบโหระพาครับ โอเค เอายางมาก่อนครับ เสด็จน้ำมันไว้ก่อนครับ นี่นี่เอาไปตำพริกครับ มาครับไปพี่น้องเราเริ่ม คั่วพริกกันเลยครับ เพื่อความ จัดจ้านครับผมเผ็ด สุดยอด นะครับพริกนี้ครับคั่วน้ำมันนะครับจะได้หอมครับ ไฟแห้งกับเบาแห้งเบาไฟนะครับผม
ใส่พริกป่นนิดหน่อยครับผมครับ จัดจัดจ้านอย่างนี้เลย เผ็ดซ่า กินปลาต้องรสเด็ดนะครับ ความหอม ยังเริ่มหอมแล้วก็ใส่ซอสเลยครับผม
ครับ น้ำซอสเลย นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ซอสนี่ลุงคำแปลงไว้นะครับ เนี่ยไม่ได้แง่ให้พอใช่ไหมครับผม ครับ หน้าตามานี่ครับผม ไปเคี่ยวใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเรามาพอกันครับ นี่ครับผมน้ำหลักนะครับ ประมาณนี้ครับผม ข้นๆเหนียวๆนะครับ เรามาราดป่าเลยครับผม มาเลยครับผมราดตัวป่าเลยครับนี่ครับ มาเด้อมา ปลาทอดด้วยกันครับผม รสชาติเจ้มจนเลยครับนี่ นี่ครับเหนียวติดตัวแล้วครับนี่ นี่ แล้วก็ครั้งนี้โรยนะครับผม พริก ใบมะกรูดแล้วก็มีอ่า โหระพาผมโรยเข้าไปครับนี่ครับผม เสร็จแล้วก็ เม็ดม่วงนะครับผม ราดเข้าไปเลยนี่ครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง นะครับผมเอามาจิ้มห่อนะครับ ปลา ราดซอสบะขามนะครับนี่ครับ ขอหน้าตานะครับ นี่ครับอืมเคี่ยวไปหน่อยเคี่ยวโคไปหน่อย โอ้โหขอจิ้มนะครับขาวจั๊วะเลยครับ ขาวจั๊วจั๊วยั่วเลยครับผมเนี่ยเหรอ แต่กินปลาระวังนะครับก้างนะครับ นี่ครับผมก้างนี่นี่ระวังเลยนี่ นี่ ใส่ซอสนี่หน่อยครับนี่ ใส่ใบมะกรูดหน่อย จะหอมครับนี่ นี่ครับผม มากินพอหรอ ครับ อืม ถึงก็เข้า เหมาะครับผมครับแก้มก็ดี จะได้กับคลิปนี้ขอฝากเป็นนี้ก่อนนะครับผม ถ้ามีต้มหัวปลาเลยนะครับนะครับ อืม ปลานะครับต้มเมื่อกี้ครับหัวมันครับ นี่ครับ ต้องหลัดซ้ายมาครับนี่ครับ หัวมันนี่ครับ โอเคครับผมจะได้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ฝากคลิปด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่นะครับทุกคนครับผม สวัสดีครับผมคลิปหน้าปะกันใหม่ครับ